ประธานมูลนิธิจราจร นายภณเอก ฤทธิ์ณประภา ใจบุญ แจกอาหารฟรีวันแม่ สิบสอง สิงหาคม
วันนี้มูลที่จราจรนะครับมาร่วมกับพี่สาวนะที่วันดีรถเด็กของเรานะครับ มูลที่จราจรร่วมกับพี่นะดูแลขนมจีนในวันแม่นะครับวันนี้นะครับ น้องยายมุกเรื่อยๆยายมุกเรื่อยๆนะคนคนหลังกันคนหลัง ยายเลย โอเค ไปยังได้เฉยเฉยเดี๋ยวขาไม่ช่วยเอาสิพี่ เออ มาจิตของหนังเลย แล้วมามาช้า ไก่ห้าร้อยกว่าน่องหมดแล้วเมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า แจกขับป้ายฟรีแจกอาหารฟรีนะครับวันนี้ครับเชิญเข้าแถวได้เลยนะครับ
พี่ประกาศเลยถ้าเอาหมี่หน้าขนมจีน เดี๋ยวเรียกตัวอย่างทั้งหมี่ขนมจีนเรียกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ส้มนะครับมีหมี่ครบนะครับ เชิญเข้าแถวได้เลยนะครับ
พอแล้วพอแล้ว พูดง่ายๆว่า แป้งน้อยอ่าเข้าใจเข้าใจคนยุคใหม่ อ่าโอเคโอเคเชิญนะเชิญ มาน้องมาเชิญนี่
เด็กผู้ชายเยอะๆหน่อย เด็กผู้ชายกินเก่ง
หันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่นอ่าอ่าอ่าต้องอย่างนี้ โอเคโอเคอ่า หันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่นก่อนยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยพี่หญิงยอดโอเค เอาสองตัวยกอีกยกอีก ยกยังไงโอเคมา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  อ่ะ เซเว่นมาด้วยเซเว่นเซเว่นหันหน้าไปโน่นหน่อย โอเค ไปเอาน้ำที่โน่นเอาน้ำที่โน่นเอาช้อนที่บนเลย เอาหม้อหม้อให้ฉันหน่อยไปช้อนที่บนเลยฮะช้อนที่บนเลย เออเออเออ หันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่นก่อน โอเคโอเค ช้อนเอาเลยเอาทำไมลูกเล็กลูกเล็ก หนูผัดหมี่ดีกว่าลูก ขนมจีนเผ็ดลูก ลูกลูกถ่ายรูปลูกก่อน
ถ่ายรูปก่อน
เอาไปเลยสองจานหยิบไม่ออก โอเคโอเค ผมขอถ้วยหนึ่ง อ่าผมขอถ้วยนะ พวกกัน
อันนั้นหม้อแล้วไม่ถ้วย
หันหน้าไปโน่นหน่อยหันหน้าไปโน่นหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วพี่จิงหน่อยโอเคโอเคโอเค
ต้องลืมมาไล่กันนะ
ต้องให้ต้องให้ นี่นี่ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
หยงบอกอ่ะมาช้า
เชิญเข้าแถวอาหารฟรีเลยนะครับนะครับถ้าแจกปักใต้
แจกน้ำส้ม แจกไก่ บอกเขาบอกมา
แจกอาหารฟรีนะครับ มีน้ำจิ้มน้ำยากะทินะครับ มีหมี่คลุก
เอ อโอเคโอเคไม่ต้องเสียเงินเสียนิ้วโป้อย่างเดียว
แล้วมีคุกกัน
มาลูกมาลูกมา
น้ำจีนน้ำยา มีหมี่คลุก
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับอ่าเป็นการแจกอาหารวันแม่นะครับ ของร้านอาหารปักใต้วันดีรสรสเด็ดนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารดังในห้วยขวางของเรานะฮะมีพี่น้องนะฮะมารับอ่ามารับบริการกันนะครับ มารับบริการของอ่าพี่หยิกของเรานะพี่หยิกร้านอาหารปักใต้นะฮะของดีของดีปักใต้นะครับ ซึ่งหาได้ยาก หาได้ยากยิ่งนะครับ คนที่มีใจบุญสุนทานให้ขอให้เจริญเจริญนะครับ